ตักเตือนตนและผู้อื่นอย่างเหมาะสม ไม่ใช้อารมณ์ขณะเตือนน่าฟังหนา เตือนด้วยรักปรารถนาดีในทุกครา ถูกที่ถูกเวลาได้คุณค่าทั้งผู้รับและผู้เตือน เจริญพรผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน เรามาฟังธรรมะสบายๆสไตล์ธรรมะปรีดากัน สำหรับ EP นี้เรามาพูดคุยเรื่องของตักเตือนให้ได้ผล จะเตือนคน ต้องมีอย่างน้อย3อย่าง อย่างแรกก็คือว่า เราต้องเตือนด้วยความรักปรารถนาดี ถ้ามีอารมณ์โกรธอยู่แล้วก็เวลาเตือนใครเหมือนจะดี แต่ผู้ฟังเนี่ยเขาปิดการฟังซะแล้ว เหมือนเรามีแก้วน้ำสักใบหนึ่ง แล้วก็เราจะเติมน้ำลงไปมากขนาดไหนก็ตาม ถ้าฝาแก้วน้ำปิดอยู่เนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะ ลงไปในแก้วได้ ถ้าเราไม่มีอารมณ์โกรธแล้ว จึงค่อยตักเตือน ประการที่2คือ เวลาเตือนเนี่ยต้องเตือนในที่2ต่อ2แต่เวลาชมเนี่ยเราชมในที่สาธารณะได้ ถ้าเราเตือนในที่สาธารณะ แม้เราจะเตือนด้วยความปรารถนาดีก็ตาม ผู้ฟังเนี่ยเขาปิดหูอีกแล้ว เขาไม่ฟังหรอก เพราะว่า ความเสียหน้า หรืออีโก้เนี่ยมันคุมมันบัง ประการที่3คือว่า เวลาเราเตือนเนี่ยเราตั้งวัตถุประสงค์ว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะให้ผู้ฟังหรือคนที่เราเตือนเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไร ผู้บริหารระดับสูงหรือว่าคนที่เขาเก่งๆเนี่ยเขาจะสังเกต ถ้าเขาจะตักเตือนแล้วก็เขาจะรู้วัตถุประสงค์ เตือนเรื่องนี้จะแนะเรื่องนี้ พอผู้ฟังเขารู้เนี่ยรู้ตัวแล้วเขาพอแล้วหยุดเลย หยุดจากการพูดแล้ว อันนี้แหละมันเป็นศิลปะในการครองใจคน งานใดๆก็ตามให้ประสบความสำเร็จเนี่ย การตักเตือนเนี่ยมันเป็นศิลปะอย่างยิ่งเลยที่เราต้องฝึกฝนให้มากๆในสมัยพุทธกาล อาตมาภาพนึกถึงพระรูปหนึ่ง ท่านชื่อว่าพระฉันนะ พระฉันนะเนี่ยไม่มีใครเตือนได้ ถือว่าตัวเองเนี่ยเป็นข้าเก่าเต่าเลี้ยงของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จนวันสุดท้าย ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานเนี่ย พระองค์เนี่ยก็บอกกับอานนท์ว่า อานนท์ ให้ไปบอกพระฉันนะนะฉันนะอยากจะทำอะไรทำเลยฉันนะอยากจะนอนนอนอยากจะทำอะไรทำเลย พระภิกษุทั้งหลายเนี่ยไม่เกี่ยวข้องด้วยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่เกี่ยวข้องด้วยพระฉันนะรู้แล้วว่าพระบรมศาสดาเนี่ยทรงลงพรหมทัณฑ์ถึงขั้นเป็นลมล้มเลยจึงลดทิฏฐิมานะมากราบพระภิกษุสงฆ์ในยุคนั้นในวัดเชตวันว่า ข้าพเจ้ารู้แล้วว่ามีทิฏฐิมากๆแล้วก็ได้ลดทิฏฐิมานะ แล้วก็น้อมจิต ไปปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมอยู่ไม่นานนะญาติโยมนะก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์อันนี้แหละก็เป็นกุศโลบายที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ให้เอาไว้ เวลาจะตักเตือนใครก็อย่าลืมว่า เราต้องเตือนด้วยใจที่ความรัก อย่าเตือนในที่สาธารณะสำคัญอย่างนี้ก็คือว่าต้องเตือนในขณะที่ไม่มีความโกรธ ถ้าทำได้อย่างนี้แล้วก็เราจะสร้างทีม จะทำอะไรก็จะสำเร็จด้วยการตักเตือนมีอะไรก็ช่วยเหลือกันเป็นการชี้ขุมทรัพย์ให้ซึ่งกันและกัน ถ้าทำได้อย่างนี้อาตมาภาพว่าเราจะทำอะไรก็ สำเร็จแล้วก็เจริญรุ่งเรืองตลอดไปเลยเจริญพร